น่าเอ็นดูค่ะน้องอึ่งอ่าง จากตัวเล็กๆเมื่อตอนหน้าฝน ตอนนี้หมดหน้าฝนแล้วก็ยังไม่ไปไหน แต่โตขึ้นเยอะเลยค่ะ ประมาณ 10 เท่าจากเดิมนะคะ ตอนนั้นตัวนิดเดียวเท่าปลายนิ้วก้อยได้มั้งคะ ตอนนี้ตัวใหญ่แล้ว แล้วก็ทำไมไม่ไปไหนสักทีอุ้ย อุ้ย ไปไหนอะ ฮะ มานี่มา ไหนมานี่มา มานี่ จะไปไหนล่ะหืม นะแล้วทำตัว <laughs> ทำตัวพองเอ้ย <laughs> ไหน แล้วก็ทำเป็นตัวพองแล้วก็ไม่ไปไหนสักที อยู่แถวเนี้ย ไหนมาดูดิ เฮ้ย เราอุ้มหน่อยได้เปล่า เราอุ้มหน่อยได้เปล่า เห็นเขาตั้งแต่ตัวเล็กๆอะค่ะ จนรู้สึกคุ้นเคย หืม ยังไง ยังไง กินอะไรอะเดี๋ยวเราหาให้กิน ชอบกินอะไรอะอึ่งอ่างเขาชอบกินอะไรคะ นะ เดี๋ยวเราไปหาในเน็ตก็ได้ เดี๋ยวเราวางไว้ให้ โอเค ไหน ดูตัวเนี่ยไม่ต้องทำพองเลย แล้วก็ชอบมา แล้วก็ทำเป็นกลัว นี่ ไม่ไป ไม่ไป ไม่ไปจำศีลเหรอ ฮะ แล้วพวกไปไหนหมดนะตอนนั้นมาหลายตัวเลยค่ะ ตัวเล็กตัวน้อยมาว่ายน้ำอยู่ในกระมัง แล้วทำไมตัวนี้ไม่ไปไหน ไหน ไม่ต้องทำเป็นกลัว เราเพื่อนกันใช่ปะ <laughs> โอเค โอเค เดี๋ยว เดี๋ยวโอ้ยโอ้ยโอเค โอเค โอเค ซีซีเข้าใจ เข้าใจ ไม่หยอกแล้ว